ผมเชื่อว่าหลาย ๆ โรงเรียนหรือหน่วยงานต่าง ๆ มีทีวีใช้เป็นตัว present กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ยุคนี้มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา อะไร ๆ ก็ต้องเป็น Interactive หรือ Touch Screen แต่ถ้าจะให้เราเปลี่ยนอุปกรณ์ทั้งหมดก็คงต้องใช้งบสูง
Galileo One จากไซเบอร์เนติก ประเทศเยอรมนี อุปกรณ์แปลงจอทีวีสู่ระบบสัมผัสอัจฉริยะ มาพร้อมกับ Iris Built-in ทรี ดี Dual Band Optical ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการตรวจจับเคลื่อนไหวชนิดอินฟราเรดและ Built-in Quad Core เอ อาร์ เอ็ม Processor พร้อมระบบปฏิบัติการ Android โดยให้พื้นที่เก็บข้อมูล สิบหก กิกะไบต์ภายในตัวเครื่อง ใช้งานร่วมกับปากกาที่มีภายในชุด ซึ่งตัวปากกาทำจากเรซิน ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าจอเป็นรอย แถมใช้เวลาชาร์จเพียง สาม นาที แต่ใช้ได้นานถึง สาม ชั่วโมงเลยครับ ติดตั้งบนทีวีหรือจอ display ที่ต้องการ จากนั้นต่อสาย power และต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับตัวเครื่องและทีวี Galileo One สามารถใช้งานกับทีวีแบรนด์ใดก็ได้ที่มีขนาดหน้าจอ สามสิบสองถึงเจ็ดสิบห้า นิ้ว จากนั้นทำการ calibrate หน้าจอให้พร้อมใช้งานครับ ตอนนี้ที่หน้าจอกำลังใช้เป็นแอปไวท์บอร์ดที่ทำหน้าที่เป็นกระดานแบบ Interactive เราสามารถเขียนข้อความลงบนหน้าจอได้ทันที ทั้งยังสามารถเปลี่ยนสี background หรือจะใช้รูปภาพ เช่น โลโก้องค์กร หรือโลโก้สถานศึกษามาเป็นพื้นหลังได้เช่นกัน ด้านล่างมีฟังก์ชันต่างๆ เริ่มที่สีปากกาแต่ละด้าม ไฮไลท์ ยังลบให้เลือกใช้งาน โดยที่เราสามารถใช้งานปากกาพร้อมกันได้ สิบ ด้าม ไอคอนรูปเมาส์เป็นเครื่องมือเลือกวัตถุ หรือเพื่อย้ายตำแหน่งวัตถุ ตัว T ย่อมาจาก Text สำหรับพิมพ์ตัวอักษร หรือเลือกใช้ฟีเจอร์ Handwriting Recognition และ Math Recognition และเครื่องมือที่ช่วยเหลือด้านการศึกษา ทั้งไม้บรรทัด วงเวียน และไม้โปรเทคเตอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ถัดมาเป็นฟังก์ชัน Smart Drawing เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวาดรูปทรงต่างๆ ช่วยทั้งเรื่องการเรียนการสอนและการทำ Mind Mapping และหากเขียนจนเต็มหน้ากระดาษแล้ว แค่กดบวกตรงนี้ก็เพิ่มหน้ากระดาษถัดไป ซึ่งเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยครับ ระหว่างการประชุมหรือการเรียนการสอน เรายังสามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้ แค่เพียงกดปุ่ม Record ตรงนี้เท่านั้นเองครับ นอกจากนี้ยังสามารถนำไฟล์รูปภาพ วิดีโอ ไฟล์ พี ดี เอฟ Microsoft Word Excel PowerPoint มาแสดงผลบนหน้าจอได้ ผ่านไอคอนรูปลูกศรตัวนี้ครับ เมื่อเรานำไฟล์ขึ้นมาแล้ว ยังมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เลือกใช้กันคือ Spotlight Screen Curtain นาฬิกาจับเวลา ท่องเว็บเบราว์เซอร์ Dictionary และเครื่องคิดเลข Spotlight เป็นการเน้นย้ำเนื้อหาในส่วนที่เรากำลังอธิบายอยู่ เพื่อเพิ่มความสนใจให้นักเรียนหรือผู้เข้าประชุม โดยเราสามารถปรับความโปร่งใสของพื้นหลังและขนาดของ Spotlight ได้ Screen Curtain เป็นการปิดซ่อนเนื้อหาที่เราไม่ได้กล่าวถึง สามารถใช้ในการทำ quiz หรือเล่นเกมช่วงสัมมนาแจกรางวัลได้ โดยที่เราสามารถปรับขนาดพื้นที่ปิดซ่อนได้เช่นกัน อีกฟีเจอร์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟีเจอร์เว็บเบราว์เซอร์ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อค้นหาข้อมูล เพราะ Galileo One มีฟีเจอร์นี้มาให้อยู่แล้ว เราสามารถค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ต่างๆ และแชร์ข้อมูลได้ทันที โดยความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานนะครับสำหรับการเรียนการสอน Galileo One มาพร้อมกับโปรแกรมเพชรที่จำลองวิชาเรียนต่างๆ ทั้งฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และคณิตศาสตร์ เพื่อให้การเรียนการสอนมีความน่าสนใจ และนักเรียนเห็นภาพต่างๆ มากยิ่งขึ้น นอกจาก Galileo One จะทำหน้าที่เปลี่ยนทีวีหรือ display ให้เป็น Interactive Whiteboard แล้ว ยังรองรับการแชร์ไฟล์แบบไร้สายจากอุปกรณ์ต่างๆ มาแสดงผลบนหน้าจอได้อีกด้วย โดยสามารถใช้งานผ่านอุปกรณ์ iOS Android macOS และ Windows เหมาะกับการพรีเซนต์งานทั้งในห้องประชุมและในห้องเรียน หากหมดชั่วโมงประชุมหรือชั่วโมงเรียน ยังสามารถแชร์ไฟล์ที่เขียนบนไวท์บอร์ดผ่าน คิว อาร์ Code ได้อีกด้วยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้าตัว Galileo One จาก Cybernetic เพียงแค่เครื่องเดียวสามารถเปลี่ยนจอธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นจอ Interactive Screen ได้ สามารถขีดขีดเขียนเขียนกันได้อย่างเต็มที่ ท่านใดสนใจสินค้าหรืออยากให้ออกแบบระบบเสียงระบบภาพในห้องประชุมห้องสัมมนา หรือระบบเสียงประกาศ สามารถติดต่อบริษัท VAN INTERTARDE ได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด Email Address เว็บไซต์ หรือเบอร์โทรศัพท์ หรือจะเอาง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้เบิร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับ